ในส่วนของการจัดเก็บรายได้นะครับกรมศุลกากรงบประมาณ 68 นะครับ ผ่านมา 11 เดือนนะครับถึงสิ้นเดือนสิงหาคม เราจัดเก็บรายได้รวมนะครับทุกอากรทุกประเภทนะครับรวมถึงที่เราจัดเก็บแทนหน่วยงานอื่นด้วยเช่นสรรพสามิตสรรพากรแล้วก็ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเป็นการจัดเก็บรายได้รวมทั้งหมด 541,894 ล้านบาทนะครับ สำหรับในส่วนของรายได้ของกรมศุลกากร ผ่านมา 11 เดือนนะครับจัดเก็บได้ 104,645 ล้านบาทนะครับก็ยังต่ำกว่าเอกสารงบประมาณอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นผลในเรื่องของการ หดตัวของดีมานด์ในเรื่องของ สินค้ารถยนต์นะครับซึ่งเป็นสินค้าที่มีอากรสูงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการ ใช้สิทธิพิเศษในเรื่องของการค้า FTA ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ โดยในปี 68 เนี่ยนะครับเราก็คาดว่าเราจะสามารถจัดเก็บได้นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 114,000 ล้านบาทนะครับอันนี้เป็นตัวเลขประมาณการล่าสุดที่คาดว่ากรมจะจัดเก็บได้นะครับก็ตอนนี้เราก็เพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการจัดเก็บรายได้เต็มที่นะครับ ผมในฐานะที่ได้จำนวนหนึ่งนะครับ ประมาณ217 คดีมูลค่า 1,357 ล้านบาทนะครับ ล่าสุดนะครับจะไฮไลท์ว่าก็มีคดีที่น่าสนใจที่จับกุมได้ นะครับในส่วนของยาเสพติดซึ่งวันนี้เอามาโชว์ด้วยนะครับเมื่อวันที่ 2 กันยานะครับโดยสำนักงานศุลกากรท่าเรือนะครับเป็นการ ทำงานร่วมกับกองสืบสวนปราบปรามกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแล้วก็ศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติ กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับได้ทำการตรวจสอบใบสินค้าส่งออกปลายทางไปยังประเทศไต้หวันนะครับสำแดงเป็นเม็ดพลาสติกในถุงบิ๊กแบ็คนะครับแต่ว่าจากการตรวจโดยเครื่องมือนะครับก็พบว่าเป็นเฮโรอีนที่ผสมมาใน